Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn ฉันเธอยังมีเลือดหอม yeah, ย yeah. ังไม่ค่อยมีปต่ใจแต่ใจยังไม่อ่อนป็นเวลาครั้งทางฉันแต่ฉันรู้ว่าความจนมันมีพลังเดี ดีใจมากที่เพลงนี้ไม่โดนแจ็คนะร้องยากมากยิ่งฝั่งผู้ชายนี่ยากเลยใช่แล้วผมว่ามันมันต้องหาเมโลดี้ยากอยู่ด้วยเป็นไงบ้างคุณพลุโอเคครับเพมันเขาเรียกว่าคีย์มันมันต้องปรับให้เข้ากันทับผู้ชายครับตามผู้ชายก็จะเลยสูงหน่อยแต่ว่าพอมาเข้ากันแล้วโอเคคำนองน้องดีชอบเนื่อยไหมคะตื่นเต้นมากตืนเต้มาเพลงนี้ยมากเลยอ่ะ ตอนซ้อมรู้เลยว่ายากยาาเราเจอโจทย์ยากแล้วใช่ครับขอบคุณพี่ฝูกมากเ,เลยไม่เป็ไรครับดีครับพิ่พลอยร้องดีแต่ว่าปักคองไปด้วยกันแบบสวยงามโอเคน้องแอ่ฟังแล้วเป็นไงแอร์ว่ามันเป็นการโชว์ที่แบบดูเพลินอะ มันดูเพลินตั้งแต่แรกแล้วมันดูแบบแบบด้วยเพลงมันดูแบบว่าสนุกสนานอ่ะพี่ดูแล้วพอมีผู้หญิงเสริมเข้ามาเนี่ยพี่ฟูเขาก็ดูสนุกสนานของเขาน้องพิงค์พ่อก็ดูแบบเป็นตัวเองได้แบบอเออน่ารักพอร้องไม่มีใครเดินหนีใครใช่ไม่มีใครเดินหนีใครหรือไม่มีใครแย่งซพงมายกขาตรงลํโพง <c oughs> หรือบอกตรงมันดูอร่อยมันดูกลมกลืนไม่เหมือนอีกอีกคนหนึ่งที่แบบใครก็ไม่รู้แล้วมาเดินแปดแยกกับพี่ <c oughs> พี่ดุเหมือนไม่ได้นัดกันมาแต่ใช้เวลาซ้อมอะไรเงี้ยผัวไม่ได้มาช่องเจ็ดเนี่ยชมใหญ่เลย อะไรความจริงสิครับต้องเอาความจริงคอมเมนต์ครับเอออ้าวความความคอมเมนต์จริงๆเลยคุณแจ็คเอาความจริงอะถ้าคุณดูผมเป็นคนพูดตรงอยู่แล้วเอาดิเอาดิพูดตรงเลยมาพิงพอยดีมากพิงพอยดีมากเลยเหรอดีเลยแหละเพราะว่ากล้าร้องสดเดี๋ยวเขาร้องสองคนแกชมอยู่คนเดียวอันนั้นก็ดีอยู่แล้วแลนั้นก็ดีนะเขาเขาคิดอะไรไม่ออกเขารักกินนะ เป็นแ,น,เแนแฟนแฟนวงเขาไอ้น้ำเลยทำไมมันไม่มีพวกเลยแม <c oughs> ้ <c oughs> เวลาร้องเพลงคู่เนี่ยจัดสองเพลงนะเขาจะเอาสายแข็งขึ้นก่อนเพื่อให้หัวที่นำนำทางไปอะไปถูกทางไม่ใช่พาออกทะเลรุ่นน้องจะได้ตามแต่เนี้ยพี่นำไปน้องตามไปด้วยกันนี่เก่งอันนี้พี่นำไปน้องไปเหยียบลำโพงอีกคั้ไม่น่าเหยียบลำโพงตลอดนะพี่บ่าวเพลงนี้เป็นยังไงบ้างครับเพลงนี้ถ้าจริงๆจะไม่ฟังเนียนๆร้องยากนะ พาน้องพิงพอยมาได้ด้วยแล้วนุ่งพิพอยก็ไม่พลาดอะไรเลยฟังแล้เพลินครับรู้สึกสมีความสุขดีโอเครู้สึกว่าเขาก็ไม่เดินแยกไปลำพงไหนอะไรข <c oughs> อบพณ่ยาบมีแล้ว <c oughs> ขนาดขนาดทีเดียวกัน <c oughs>